สำหรับวันนี้นะคะเราก็มีรถ PPV ยอดนิยมที่ภูมิใจนำเสนอ ถือว่าเป็นรถที่ขายดีมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ISUZU MU-X 1.9 DA DVD ปี 2017 ค่ะ บอกก่อนเลยนะคะว่า TR Car มีให้เลือกมากกว่า 20 คันเลยค่ะ ทาง TR Car เสนอขายนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 759,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 13,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ โปรโมชั่นออกรถวันนี้เพียง 999 บาท รับประกันเครื่องเกียร์ช่วงล่าง 179 รายการนาน 2 ปี บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ดูแล 24 ชั่วโมงนาน 1 ปีเต็ม บริการขัดสีเคลือบแก้วก่อนส่งมอบหนาถึง 7 ไมครอน และเรายังมีตัดพรมกระดุมเข้ารูปให้กับรถทุกคัน สวยจบครบที่เดียวต้องที่ TR Car ค่ะ สำหรับลูกค้าที่ออกรถ Isuzu MU-X ไป พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่า รถรุ่นนี้ขับดีสมรรถนะดีเยี่ยมไม่มีปัญหาจุกจิกให้กังวลใจเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ Isuzu MU-X 1.9 DA DVD ปี 2017 ทาง TR Car มีให้เลือกมากกว่า 20 คันเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 759,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 13,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับสาวกรถ PPV หรือรถ Isuzu MU-X สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะที่เบอร์ 0894433774 หรือทักมาที่เพจ Facebook นะคะ รถมือ2 TR Car หรือว่าติดต่อได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ